สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Trixie Oracle นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นสำหรับใครที่อยากเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองนะคะติวมี The Charm Candle นะคะ เป็นเทียนเสริมเสน่ห์ไว้สำหรับจุดเพื่อเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองนะคะ หรือว่าจะใช้ให้คนที่เราชอบให้เขารู้สึกดีกับเรามากขึ้นก็ได้นะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ผ่านวิธีการปลุกเสกสายขาวนะคะ อันนี้เหลือ2อันสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มุมบนด้านซ้ายได้นะคะ โอเค มากลับมาดูเรื่องของการดูดวงของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่าเขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ เขายังแคร์เราอยู่ไหม คือในอันนี้อาจจะเหมาะกับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะคนที่เรานึกถึงเนี่ยเขากำลังแคร์เราอยู่หรือเปล่า หรือว่าคนที่เรานึกถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ห่างหายกันไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าอาจจะดูมีความรู้สึกว่าเขากำลังนิ่งๆไปไหม หรือว่ามันมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เรามองเขาไม่ออกนะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์ประมาณนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น4กอง คือกองที่1 กองที่2 กองที่3 แล้วก็กองที่4นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ติวรบกวนใครที่พอมีเวลารบกวนช่วยทำ time stamp ให้ติวนิดนึงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้าไปดู time stamp ที่เพื่อนที่มีน้ำใจทำไว้ให้เราอย่าลืมกด love กดไลค์หรือว่าขอบคุณให้เขาด้วยนะคะ เพราะเขาอุตส่าห์มีน้ำใจทำให้เรานะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลการทำนายกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสำหรับกองที่1เนี่ยเขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ โอเค มาดูกัน เขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ ขอดูนิดนึง White Rose of Hope นะคะ คนคนนี้คิดว่าเขายังมีเรื่องราวของความปรารถนาดีนะคะ เขายังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ หรือว่ามีการนึกถึงว่าอยากให้เราเป็นคนที่เข้าหาเขาจังเลย เขามีความสุขเวลาที่มีเราอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าเขาคิดว่ามันดูค่อนข้างยาก หรือว่ามันดูค่อนข้างเป็นไปไม่ได้แล้วอะนะคะ หรือว่ามันเป็นลักษณะที่แบบรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ทั้งๆที่จริงๆคิดถึงรักและอยากอยู่ใกล้มากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่เขากำลังนึกถึงอยู่ ถ้าถามว่าเขาแคร์เราไหมเขาแคร์นะคะ แต่เขาแคร์แบบเงียบๆนะคะ เป็นลักษณะของการที่แบบว่าไม่แสดงออกน่าจะดีกว่า นี่คือสิ่งที่เขากำลังคิดนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวขอสับเพิ่มอีกนิดนึง เมื่อกี้ไพ่มันกระเด็น ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง The Observer เขายังคงวนเวียนอยู่รอบๆตัวคุณหรือไม่ก็ใช้วิธีการส่องคุณ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่ส่องทางโซเชียลหรือว่าส่องในลักษณะของการที่ แอบส่องอะถ้าอยู่ทำงานที่เดียวกันเรียนที่เดียวกันนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่แอบส่องนะคะ ก็มีลักษณะของการที่สังเกตอาการอยู่ห่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีการคิดถึงนะคะ ค่อนข้างคิดถึงเราค่อนข้างเยอะ เราค่อนข้างมีอิทธิพลกับความรู้สึกเขาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า เนี่ยไพ่ใบนี้มันบอกว่ามันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ค่อยได้นะคะ นอกจากคือเขาก็อยากบอกว่านอกจาก คือหนทางเดียวที่เขารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้คือเราอะแง้มใจให้เขาหรือแสดงออกให้เขารู้ว่าเฮ้ยเขามีโอกาสนะเขายังพอมีหวังนะนี่คือทางเดียวที่เขารู้สึกว่าเขาจะมีโอกาสนะคะเพราะเขารู้สึกว่าเขาพยายามมามากแค่ไหนหรือเขาพยายามเท่าไหร่แต่มันดูแล้วมันดูค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนี่คือสิ่งที่เขากำลังคิดนะคะช่วงนี้เขาก็แอบส่องคุณอยู่นั่นแหละนะคะแล้วก็มีลักษณะของความเป็นกังวลอย่างนี้เนาะโอเคทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นได้บ้างนะคะไหนขอดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรที่พอจะทำให้แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณดีขึ้นได้บ้าง Cancer คือราศีกรกฎ Taurus คือราศีพฤษภ Aries ราศีเมษนะคะ ส่วนวันนำโชคทางด้านความรักของคุณนะคะ จะเป็นวันไหน วันนำโชคนี้อาจจะเป็นลักษณะของการที่เข้าไปทักทายก่อน ยิ้มให้ก่อน ซื้อของไปฝากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันอังคารนะคะ วันอังคารก็จะเป็นวันนำโชค ทีนี้เรามาดูกันว่ามันมีข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกเราบ้างไหมนะคะ มีข้อความอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะบอกเราบ้างหรือเปล่าให้เราได้รับรู้ไว้นะคะ I'm so completely in love with you ฉัน ตกหลุมรักคุณเข้าอย่างจังนะคะ แบบฉันตกหลุมรักคุณมากจริงๆ คือฉันรู้สึกกับคุณมากจริงๆ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกหรือสิ่งที่เขาซ่อนไว้อยู่ในใจนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นสำหรับกองที่1 ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดวงคลิปต่อๆไปมันจะแจ้งเตือนไปที่คุณเพียงแค่คุณกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ยังไงถ้าสะดวกรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่2กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ โอเค มาดูกันนะ ตอนนี้เขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ Hope เขายังมีความหวังดีความปรารถนาดีที่นึกถึงเรานะคะ คือเขาก็ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้ามันเคยจบไปแล้วเขายังอยากให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ ยังมีความคาดหวังว่ามันจะสามารถกลับมาเริ่มต้นได้หรือเปล่านะคะ เพราะเขายังนึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยอยู่ด้วยกันคบกันนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่เคยคบกันก็จะมีลักษณะของการที่คาดหวังว่าจะได้คบกัน เขาค่อนข้างที่จะอยากแบบ คบกับเรานะคะไพ่เกตเกิดขึ้นหมายความว่าเขายังคงมีใจให้เราตลอดเวลาเลยนะคะ เขาแคร์ถ้าถามว่าเขาแคร์เราไหม เขาแคร์เราค่อนข้างมากไพ่ Sun confirm เขาแคร์เราค่อนข้างมากเลยนะคะ คนคนนี้เขายังมีความปรารถนาดี เขายังมีความที่อยากที่มีเราอยู่ในชีวิต และเขาแคร์เราค่อนข้างมาก เขาอยากเปิดใจให้เรานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะว่าช่วงนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างไหนขอดูซิ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง Freedom นะคะ ช่วงนี้เขาก็ยังใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆตามลักษณะของเขาอาจจะมีลักษณะของการที่รักอิสระบางอย่างนะคะ แล้วก็เขาก็ยังมีความเชื่อมั่นในเรื่องราวระหว่างเราอะนะคะ เรื่องราวระหว่างเรากับเขาว่ามันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน มันอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ มันอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่ามันไม่ได้ห่าง มันไม่ได้เจอกันแล้ว มันห่างกันออกมาแล้ว หรือว่ามันมีการคุยกันน้อยลง แต่เขาก็ยังรู้สึกว่า มันยังมีเรื่องราวดีๆระหว่างกันที่มันยังอยู่ในความทรงจำหรือว่าอยู่ในความคิดของต่างฝ่ายต่างมีความคิดดีๆเข้าหากันน่ะ คือต่างฝ่ายต่างหวังดีเข้าหากันไม่ได้มีความคิดร้ายนะคะ แล้วเขาก็แอบสังเกตคุณอยู่นะคะ ยังแอบสังเกตคุณอยู่ตลอดเลยไพ่ Observe เกิดขึ้น Heal เขาอาจจะเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ คือเขาแอบส่องไปแล้วเขาก็พยายามแบบ ดูแลจิตใจตัวเองไปอ่ะนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นลักษณะของเคสของการที่แอบชอบมากๆ แต่ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ คนคนนี้นะ น่าสงสารนะ โอเคทีนี้นะคะ เรามาดูว่าลัคนาราศีที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของระหว่างคุณเนี่ยดีขึ้น มีลัคนาราศีอะไรได้บ้างนะคะ Water คือธาตุน้ำนะคะ ก็คือกรกฎ มีน พิจิกนั่นเองนะ Pisces ราศีมีน ธาตุน้ำอีกแล้วนะคะ แล้วก็ Sagittarius นะคะ ก็คือคนธาตุไฟหรือราศีธนูนั่นเองนะคะ ส่วนวันนำโชคทางด้านความรักนะ ในกรณีที่บอกว่าเราอาจจะอยากติดต่อเขาหรือว่าอาจจะนำโชคทางด้านความรักสำหรับคนใหม่ที่นำพามาหาเราวันอาทิตย์นะคะ จะนำโชคทางด้านความรักมาให้เรา ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าข้อความที่เขาซ่อนอยู่ในใจของเขาหรือข้อความที่เขาอยากจะบอกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ The hardest things I could ever do is to forget about you. สิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตที่ฉันจะสามารถทำก็คือการลืมเธอไปนั่นเองนะคะ นี่คือเขาหมายถึงว่าเขาไม่สามารถลืมคุณได้ คือคุณยังวนเวียนอยู่ในความคิดของเขานะคะ แล้วก็มีลักษณะของการที่เขายังแบบมีภาพจำดีๆระหว่างเรา แล้วก็มีการคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดวงคลิปต่อๆไป มันจะแจ้งเตือนไปที่คุณเพียงแค่คุณกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังไงถ้าสะดวกฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่ 3 กันแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าเขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ ไหนขอดูซิ เขายังแคร์เราอยู่หรือเปล่า Light มีการนึกถึงเราอยู่บ้างบางครั้ง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นลักษณะของการที่แบบว่าสตรองมากนะคะ ยังมีลักษณะของการที่แบบว่าเยียวยานึกถึงนะคะ มีการนึกถึงอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่การนึกถึงว่าแบบในเชิงคิดถึงอย่างเดียวอ่ะ มันมีความปรารถนาอย่างอื่น มันมีความ มันไม่เชิงความปรารถนา เขาเรียกว่ามันมีหลากหลายอารมณ์เวลาที่คิดถึงเรา อาจจะมีทั้งโกรธ ทั้งน้อยใจ ทั้งคิดถึง ทั้งโหยหา ทั้งคือหลากหลายอารมณ์มากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็คาดหวังว่าระหว่างเรากับเขาเนี่ย มันจะสามารถเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เขาเชื่อว่าอย่างนั้น trust คือเชื่อว่าระหว่างเรามันจะสามารถเป็นไปได้ด้วยดีอีกครั้ง ถ้าถามว่าเขายังแคร์เราอยู่ไหม ยังแคร์เราอยู่ แต่ถามว่ามากไหมไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ กลางๆนะคะ กลางๆ ถ้าถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ติวทายว่า 50-60% ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาดูค่อนข้างมันเพลมันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นลักษณะแบบ คือไพ่เพลเกิดขึ้นมันเป็นลักษณะของการที่คือคาดหวังให้มันเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ แต่ด้วยความที่ trust มันเกิดขึ้นและ trust มันเป็นการหลับตา มันหมายถึงการคาดหวังซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นความคาดหวังของเขามันจะไม่มากเท่าไหร่ มันจะไม่สตรอง โดยเฉพาะไพ่ light เกิดขึ้นและไพ่เด็กเกิดขึ้น ไพ่ gentle เกิดขึ้น มันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่ว่า เรารู้สึกแคร์นะ หรือรู้สึกห่วงโหยหานะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบสตรองมากถึงขนาดหนักแน่นนะคะ ก็ดีก็แคร์นะคะ ก็ห่วงอยู่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างไหนขอดูซิ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง Through ช่วงนี้เขาน่ากำลังจะเจอกับอุปสรรคบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมรสุมชีวิต ปัญหาสุขภาพ ครอบครัว การงานนะคะ อาจจะมีลักษณะของการที่ กำลังเจอมรสุมอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้ อาจจะแบบ กำลังตกหลุมรักใครคนใดคนหนึ่งอะอาจจะมีคนเข้ามา ถ้าไม่เขาตกหลุมรัก ก็มีคนตกหลุมรักเขานะคะ Rest เกิดขึ้นนะคะ แต่คิดว่าถ้าสมมติเป็นในกรณีของการที่ตกหลุมรัก หรือว่าไม่ว่ากรณีไหนที่เขากำลังอยากผ่านครั้งนี้ เขาคิดว่าเขาควรจะนิ่งๆไปก่อนมากกว่า เพราะไพ่ Rest มันเกิดขึ้น ไพ่คายเกิดขึ้นคือเขาก็ไม่ได้แบบ คือถ้าในกรณีที่มีคนมาชอบเขาอ่ะ เขาไม่ได้ปฏิเสธไปแบบ เฮ้ย เธอโทษนะ เป็นเพื่อนกันดีกว่า ฉันไม่ได้ชอบ เขาไม่ได้ปฏิเสธอย่างนี้ เขาก็ สบายดีนะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีเงี้ย คือก็ยังรักษาน้ำใจนะคะ ส่วนในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องอื่นๆที่เขาพยายามแบบฝ่าฟันอุปสรรคอะ คือเขาก็จะพยายามใช้ความใจเย็นเข้าช่วยนะคะ ใช้แบบสตินะคะ คือเขาจะพยายามไม่วู่วาม แล้วก็หาหนทางที่จะช่วยถึงแม้ว่า ช่วงนี้เขาน่าจะเจออุปสรรคอะไรบางอย่างแหละ นะคะ ค่อนข้างชัดว่าเจออุปสรรค Through คือการที่อยากหาหนทางที่จะทะลุผ่านก้าวผ่านอุปสรรค Rest คือการอยากหยุดพัก คลายคือคลายมันจริงๆแล้วมันแปลว่าความใจดี แต่ว่าถ้าดูจากรูปไพ่นะคะ มันจะมี hopeless เกิดขึ้น rest เกิดขึ้นประกบกันอย่างเงี้ย มันหมายความว่าคือการใช้ความใจเย็นเข้าช่วยเข้าลูบ น้ำเย็นเข้าลูบอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะมีปัญหาชีวิตแหละนะคะ น่าจะมีปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างนะคะ นะคะ น่าจะเป็นประมาณนี้ ส่วนทางด้านความรัก เขาอาจจะกำลังชอบใครอยู่ หรืออาจจะมีคนที่เข้ามาชอบเขาก็ได้นะคะ ก็มีลักษณะนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะ ทีนี้เรามาดูลัคนาราศีที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดีขึ้น นะคะ ลัคนาราศีที่จะช่วยให้ระหว่างคุณกับเขาดีขึ้นเป็นลัคนาราศีอะไรนะคะ ธาตุดินนะคะ คือราศีมังกร กัน แล้วก็พฤษภ Scorpio คือราศี พิจิก นะคะ แล้วก็คนธาตุลมนะคะ ก็คือตุลกุมเมถุนนั่นเองนะคะ ส่วนวันนำโชคทางด้านความรักของคุณเนี่ยนะคะ เป็นวันไหนขอดูหน่อยสิ วันนำโชคทางด้านความรักของคุณคือ วันพุธนะคะ โห ไพ่ออกมาเป็นค่อนข้างแบบออกมาเป็นธาตุดินค่อนข้างชัดเนาะ หมายถึงอันนี้ไม่เกี่ยวกับราศีนะคะ แต่ว่าดูจากลักษณะของ รูปแบบสีนะคะ รูปแบบสีนะคะ แต่ว่าคือดินมันก็เยอะอะ แต่ว่ามันมีลมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันเนี้ย นะคะ แต่ว่าโทนสีมันเป็นธาตุดินค่อนข้างชัดนะคะ โฟกัสที่ธาตุดินเยอะๆก็ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าลักษณะว่าไม่ใช่ลัคนาราศีว่าสิ่งที่เขาเก็บซ่อนไว้ในใจหรือสิ่งที่เขาอยากบอกเราคืออะไรนะคะ You are my sunshine เธอคือแสงสว่างของฉัน แสงสว่างในที่นี้มันอาจจะหมายถึงแบบ เฮ้ย เธอเป็นคนที่ทำให้ฉันรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ เป็นคนที่ทำให้ฉันรู้สึกสดชื่น เป็นคนที่ทำให้ฉันรู้สึกร่าเริง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเรานั่นเองนะคะ โอเค ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดวงต่อๆไป มันจะแจ้งเตือนไปที่คุณเพียงแค่คุณกด subscribe และกดกระดิ่งค่ะ แล้วก็ยังไง ถ้าสะดวกรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงไพ่กองสุดท้ายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขายังแคร์เราอยู่ไหมนะคะ เขายังแคร์เราอยู่ไหม Treasure Island นะคะ คืออันนี้บอกมาตั้งแต่อันแรกก็คือแคร์นะคะ ค่อนข้างชัดเลยว่าแคร์แล้วก็ยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันให้มากกว่านี้ด้วยนะคะ แต่เขาก็รู้ดีว่าการที่เขาแบบทั้งแคร์และอยากพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันต้องแลกกับความเสี่ยงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งมันอาจจะโชคดีหรือจะโชคร้ายก็ได้ แต่เขาคาดหวังว่าอย่างน้อยเขาก็ลุยอะนะคะ เนี่ย ถึงแม้ว่ามันมีโอกาสว่ามัน คาดหวัง ว่ามันจะดี แต่มันก็มีโอกาสที่จะไม่ดีเหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดตอนนี้คือเขาแคร์เราค่อนข้างเยอะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเราค่อนข้างเยอะ ทั้งๆที่เขารู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเสี่ยงที่จะเสียใจและดีใจอย่างละครึ่งเลย 50-50 ไพ่ออกมา balance กันมากนะคะ ยิ่งต่อจากแบบอันเนี้ย come to the edge นะคะ ค่อนข้างชัดนะ ก็เป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่าช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยสิ Come to the edge เขารู้สึกว่า ขอดูหน่อย เดี๋ยวตูขอดูประกอบนิดนึง The Thrive To be fair Not for you โอเค ค่อนข้าง New life โอเค ค่อนข้างชัดละนะคะ ถ้าถามว่าคือตอนแรกที่ติวยังไม่อธิบายเนี่ย เพราะติวไม่แน่ใจว่า come to the edge ในที่นี้ที่มันเกิดซ้ำเนี่ย มันหมายถึงเรื่องความสัมพันธ์หรือเปล่า แต่ว่าหน้าไพ่มันขึ้นออกมาเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ นะคะ เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ คือเขาอะอยาก คือเขาไม่แน่ใจณเวลาเนี้ยเขาไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า คือบางทีอะเขาก็ลังเลว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะไม่ใช่สำหรับคนคนนี้ หรือว่าบางทีเราจะใช่ มันมีลักษณะของการลังเลนะคะ หรือเราควรปล่อยให้เขาคนที่เราชอบ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ หมายถึงเราควรปล่อยให้ ติวอธิบายยังไงดีเดี๋ยวจะงงนะคะ อย่างผู้ชายคนนี้เป็น A บอกว่าเราอยากให้ผู้หญิงคนที่เราชอบเนี่ยไปมีชีวิตที่ดี เราอาจจะต้องไปเจอคนใหม่ อาจจะเป็นกรณีนี้หรือเปล่า หรือเราสองคนอาจจะคบกันได้ก็ได้ เพราะเราพร้อมที่จะดูแลเขาอย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็กังวลนะคะ สิ่งที่เขาคิดและกังวลเป็นเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะคะ เขากังวลว่า เขาอยากดูแลคุณ แต่เขาเป็นคนที่ใจกว้างมากพอที่จะถ้าคุณไปเจอคนที่ดีกว่า หรือว่ามีเรื่องราวที่แฮปปี้มากกว่า เขาก็ยินดีกับคุณด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่มีเขาอยู่ตรงนั้น ซึ่งพระเอกนางเอกมากๆเลยคนคนนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูลัคนาราศีที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นนะคะ ไหนขอดูซิ ลัคนาราศีที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนดีขึ้น ขอดูหน่อย Gemini ราศีเมถุนนะคะ Virgo ราศีกันย์ คนธาตุลม ตุลกุมเมถุนนะคะ ทีนี้เรามาดูวันนำโชคทางด้านความรักของเราบ้างว่าจะเป็นวันไหนนะ วันอังคารนะคะ วันนำโชคทางด้านความรักของเราคือวันอังคาร ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เขาอยากจะบอกหรือสิ่งที่เขาแอบเก็บซ่อนไว้ในใจบ้างนะคะ ว่ามีอะไรที่เขาอยากบอกเราไหมนะคะ หรืออยากเก็บซ่อนไว้ในใจ I wish it's all a dream ฉันคาดหวังว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงแค่ความฝันนะคะนะนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดวงใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนไปที่คุณเพียงแค่คุณกด subscribe และกดกระดิ่งค่ะ แล้วก็ยังไงก็ถ้ามีโอกาสฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ